อ่า สิบจุดห้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับจาก LEGO Bike Channel ครับ ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เราจะ รีกลับมาทำในเรื่องของรายละเอียดเจ้าตัวชุดเกียร์ Retrospec ตัวใหม่ ที่ตอนนี้พัฒนาไปถึงตัว สิบสอง speed นะคุณออสก็จะเป็นในรูปแบบที่ตอนนี้ก็จะมากับเจ้าตัว Stealth Pro RS
อือฮึ
นะตัว ยี่สิบสี่ speed รายละเอียดข้อมูลเราจะมาคุยในเรื่องของการทำงานทั้งเจ้าตัว
ชิปเตอร์
shifter แล้วก็ตัวตีนผีรวมถึงรายละเอียดตัวสับจานด้วย
ครับผม
ในเซ็ตชุดขับของเขา อย่างแรกเรามาเก็บรายละเอียดตัวนี้ก่อนคุณออสเรื่องของน้ำหนักกับกับตัวชิ้นงานก่อนพอดีเราเรามีตัวชิ้นงานมาด้วย หนึ่งคู่อ่ะฮะเป็นตัวอย่าง
อ่าเป็นตัวอย่างครับผม
ไม่ไม่ให้ไอให้เอาคุณถือเอาตัวหนึ่ง ก็คือในในรูปแบบของตัวอุปกรณ์ที่เขาทำออกมาเนี่ย งานดีไซน์แล้วก็รูปตัวสินสินค้าเขาอะ
ครับผม
ก็ค่อนข้างชัดเจนโดดเด่นนะคุณน็อตถึงเรื่องงานดีไซน์
อ่าแล้วก็วัสดุที่ใช้
ก็ตัวอ่ะฮะตัวก้านนี้ก็ชัดเจนว่าเป็นตัวชิ้นงานที่เป็น Carbon
ครับผม
ซึ่งจริงๆในสเปคของพวกแบบนี้ถ้าอยู่ใน ในรุ่นเก่าๆที่เราเคยเจอมาเนี่ย ราคามันจะต้องค่อนข้างสูงมาก ที่จะได้ตัวชิ้นงานที่เป็นแบบนี้ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกอลูมิเนียม
อ่าตัวนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น Carbon มาเลยได้ในเรื่องของความสวยงามได้ในเรื่องของน้ำหนักที่เบาขึ้น
ครับผม
แล้วก็เราจะมาดูรวมถึงตัวตีนผีใช่ไหมคุณน็อต ตีนผีในสเปครุ่นนี้ของเขาที่เป็น สิบสอง speed ตัวการดีไซน์ตัวอุปกรณ์ ตัวนี้ก็เหมือนที่เราเกริ่นไปในคลิปที่แล้วเนาะขาตรงนี้ได้เป็น Carbon มาแต่โครงสร้างด้านหลังก็ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่เพื่อเพื่อยังต้องการความแข็งแรงจากการทำงานตรงนี้อยู่ รูปแบบ งานดีไซน์ ก็ทั้งตัวอุปกรณ์ตัวน็อตปรับแต่งปรับตั้งไอ้พวกทั้งตัว B-tension ตัว H หรือว่าตัว L เนี่ยทำหัวหกเหลี่ยมไว้ ให้มันเสถียรแล้วก็ใช้งานได้นานในเวลาปรับแต่งจูน
อืมครับผม
การลูดของเหลี่ยมหัวน็อตก็เกิดขึ้นยากหน่อยเพราะว่าใช้วัสดุค่อนข้างเกรดดี รวมถึงตัว ลูกกลิ้ง ที่ เขาจัดเป็นเซตตัวเซรามิกมาให้ ก็จะฟ้องถึงความลื่นได้เลย การเดินทางของโซ่ ก็จะ
สมูท
เสถียรขึ้นแล้วก็ smooth มากขึ้น ครับกับเจ้าตัว สิบสอง speed ตัวใหม่จาก Retrospec คราวนี้มาดูการทำงาน ผมจะย้ำอีกรอบหนึ่งก็จะเริ่มจากตัวตัว shifter ตัว shifter รูปแบบรูปแบบการทำงานของเขาก็จะมีทั้งเป็นตัวทำหน้าที่เบรกเป็นเบรกแล้วก็เป็นตัวปรับเปลี่ยนเกียร์ทั้งสองฝั่งซ้ายกับขวา
อ่าครับ
คราวนี้รูปแบบของการทำงาน ที่มันสัมพันธ์อยู่กับตัวก้านเบรกมันก็จะเป็นรายละเอียดของ feel การทำงานมันจะคล้ายๆกับตัว shifter ของ SRAM ก็คือมีกดลึกกับกดตื้นกดลึกกดลึกมันคือการปรับเปลี่ยนเกียร์ขึ้นหรือการยกเกียร์ขึ้นแล้วกดตื้นมันคือการลด ในฝั่งของการ control ชุดเกียร์ข้างหลัง รูปแบบเขา ระยะ index และความนุ่มนวลจะ feel จะคล้าย Shimano อ่าเห็นไหมมันจะเป็น อ่าหนึ่งเซตที่มันมีความ
ผสม
อ่าความผสมของของการทำงาน อ่า feel feel เสียง feel การ control เหมือน SRAM แต่ความนุ่มนวลและระยะ index จะคล้ายกับของ Shimano
อืม
รวมถึงตัวฝั่งฝั่งซ้ายจะเป็นตัวปรับเปลี่ยนจานหน้าคราวนี้ตัวปรับเปลี่ยนจานหน้าด้วยรูปแบบถ้ายิ่งมีจำนวนเฟืองที่เยอะขึ้นอีกมันก็จะเจอปัญหาเรื่องข้อจำกัดของตัวสับจาน ที่จะบังคับรูปแบบของตัว shifter ฝั่งซ้ายมันเลยเป็นรูปแบบการทำงานที่เหมือนกันกับของ Shimano ก็คือจะมีจังหวะ trim หรือจังหวะยกหลบโซ่แฝงอยู่ในตัว shifter บางครั้งการใช้งานก็เลยเกิดเกิดข้อสงสัยว่าเฮ้ยทำไมจานหน้าเราจริงๆมีแค่สองใบแต่ทำไม shifter ถึงมีต้อง สามสี่ จังหวะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในจังหวะ trim แต่ละจังหวะของเขาเนี่ยที่เขาทำมามันก็จะมีโจทย์และมีเหตุผลที่ใช้ควบคู่กับขนาดของเฟืองในชุดข้างหลังที่เยอะขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันมาดูที่ตรงตำแหน่ง ตัวสับจานแล้วกันฮะมันจะทำงานสัมพันธ์กับตัว shifter ถ้าอย่างกรณีอย่างเงี้ยก็คือ หน้าเล็กกับหลังเล็กเนี่ยในการทำงาน โซ่ ถ้าสเปค standard โซ่มันจะต้องบังคับให้ ถูกับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้กัน มันจะบังคับให้โซ่ยังต้องถูกับขอบสับจานด้านนอกอยู่
จะมีเสียง
ในตำแหน่งนี้เพื่อเพื่อการใช้งานจริงๆการใช้จานหน้าเล็กมันใช้ควบคู่หลักจริงๆมันใช้กับเฟืองหลังใหญ่ ในการขึ้นทางชันหรือว่าขึ้นเขา รูปแบบการทำงานตัวโซ่ต้อง มีระยะ ห่างจากตัวขอบสับจานด้านใน เพื่อให้โซ่ทำงานได้เต็มที่ไม่มีตัวมาเสียดสีคราวนี้พอลดลงมาในตำแหน่งหนึ่งกับหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ใช้นะครับหนึ่งกับหนึ่งเราไม่ค่อยได้ปั่นอยู่แล้วแต่ในรูปแบบการทำงานมันต้องฟังก์ชันต้องทำงานครบ
ครับ
ในสเปคเขาก็คือ
ยี่สิบ
ยี่สิบสี่ speed จริงๆคราวนี้มันก็เลยมีจังหวะแรกของการกด shifter ฝั่งซ้ายในการปรับเปลี่ยนเกียร์ อ่า index แรกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นการยกโซ่หลบสังเกตไหมครับว่าแก๊กแรกมันจะเป็นการแค่ยกโซ่หลบ เป็นตำแหน่งที่ให้หนึ่งกับหนึ่งสามารถทำงานได้เขาจะเรียกว่า trim เล็ก หรือจังหวะยกโซ่หลบ คราวนี้ในจังหวะ trim เนี่ยมันก็จะมีแฝงอยู่ข้างบนด้วยกรณีพอขึ้นไปจานหน้าใหญ่ ในการใช้จานหน้าใหญ่เราจริงๆแล้วเราก็ใช้ควบคู่กับเฟืองหลังเล็กเป็นเป็นในการทำความเร็วอยู่แล้วแต่มันก็มีเคสบางกรณีจังหวะที่เราปั่นอยู่แล้วรูปแบบของการปั่นมันบังคับให้เราต้องใช้เกียร์ที่ตำแหน่งนี้อยู่ก็คือ เฟืองหลังค่อนข้างจะสูงขึ้นไปละค่อนข้างจะใหญ่ขึ้นละก็เจอปัญหาเรื่องของโซ่ถูกับสับจานด้านใน คราวนี้จังหวะชิมของด้านบนนี่แหละครับการทำงานของเขาก็คือหนึ่ง index แรกมันเป็นการผลักหลบมันทำให้สามารถใน เราปั่นในตำแหน่งนี้ได้ต่ออย่างเช่นกับใบที่สิบเก้าหรือใบที่ยี่สิบสามอย่างเงี้ยในบางครั้งบางตำแหน่งเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนหรือว่า change เกียร์เข้าไปใน ไปสร้างอัตราทดใหม่ที่พอดีกับรอบขาเรา ในตำแหน่งนี้มันเลยมีจังหวะ trim ยกหลบอยู่ ถ้าถ้าเราขึ้นสับจานเดิมๆน่ะ ขึ้นไปครั้งแรกน่ะมันมันจะทำให้ตัว ตัวโซ่ถูกับสับจานอยู่นะฮะมันจะ จังหวะ trim trim ใหญ่ trim บนผลักหลบโซ่มันก็คือตำแหน่งนี้ หนึ่งครั้งมันจะทำให้สามารถปั่นในตำแหน่งของเฟืองนี้ได้แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะเป็นการปรับโซ่ลงด้านล่าง
อืมครับ
มันก็เลยมีแฝงอยู่ตรงนี้แต่พอใช้งานจริงๆอะครับมันจะมี feel ที่ สัมผัสให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น โจทย์มันมันอยู่ทั้งกรณีที่จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ในตำแหน่ง trim ใหญ่กับ trim เล็กเนี่ย รูปแบบการทำงานของตัวชุดเกียร์เขาแล้วก็ความเสถียรความแม่นยำของการขึ้นเกียร์ ก็อยู่ในเกณฑ์ smooth ครับเพราะว่าตัวนี้เป็นค่าเดิมจากโรงงาน มีปรับจูนสายช่วยนิดนึง ในการเอาขึ้นแท่นมา test ให้ดูกัน ในรูปแบบของ สิบสอง speed กับค่าย Retrospec ที่มาอยู่กับเจ้าตัว Stealth Pro ปีใหม่ล่าสุดของเราเนี่ย พร้อมกับตัว มิติของเสียงนะคุณน็อตตัวเสียงโม่ยังเป็นเอกลักษณ์ยังเป็นสไตล์ของ
ครับผม ตัวแบริ่งนะที่ตัวมา
ครับผม กระเดื่องกระเดื่องโม่เสียงเพราะๆไม่ไม่กังวานมากเกินแล้วก็ไม่เบามากเกินคราวนี้ก็จะมาในเรื่องของตีนผีเราพูดไปแล้วนะคุณน็อต
ครับแล้วก็ตัว
มาดูเรื่องเฟือง รายละเอียดเรื่องเฟืองเขาก็มีลูกเล่นเข้ามาเพิ่มเหมือนกันด้วยความเป็น สิบสอง speed เฟืองชุดนี้เขารวมความเป็นของเฟือง racing กับเฟือง all round ไว้ด้วยกัน โจทย์ของเฟือง racing ก็จะเป็น <laughs> racing ขอโทษทีครับ <coughs> โจทย์ของเฟือง racing ก็จะอยู่ในตระกูลพวกเฟือง สิบเอ็ด ยี่สิบสาม หรือ สิบเอ็ด ยี่สิบห้า
เน้นทางเรียบ
อ่าสิ่งที่ได้จากพวกนี้ก็คืออัตราทดอ่าใบต่อใบฟันต่อฟัน ก็คือเฟืองมันจะเรียงละเอียด อ่าถ้าถ้าเรียงจริงมันก็จะเรียง
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
ห่อเรียง
อย่างเงี้ยความ smooth ของช่วงทำความเร็วที่มันจะต้องจำเป็นใช้เกียร์พวกตำแหน่งเนี้ย
ครับ
เวลาปรับเปลี่ยนตามอัตราทดอ่า การคุมรอบขาที่ให้สัมพันธ์กับความเร็วน่ะใบต่อใบพวกนี้มันจะมีผลมากกับการปั่น แต่ถ้าโจทย์เก่าในเฟือง all round ที่เราเจออย่างพวก สิบเอ็ด ยี่สิบแปด หรือ สิบเอ็ด สามสิบ เนี่ยมันจะมีช่องว่างรอยต่อระหว่างเฟืองที่ สิบห้า กับ สิบเจ็ด เพราะเฟืองเซตพวกนี้มันจะขาดใบ สิบหก ไปคุณน็อต
อืม
ความความสนุกและความ smooth อ่ะมันจะขาดหายไปซึ่งจริงๆแล้วใบที่ สิบหก เนี่ย มันก็เป็นใบที่จริงๆแล้วนักปั่นอ่ะ ทวินหาอยู่ตามหาอยู่ในความละเอียดของเฟืองตัวนี้ยกยกตัวอย่างนะคุณน็อต feel ปั่นมันจะประมาณนี้สมมุติว่าปั่นอยู่ในตำแหน่งที่จานหน้าใหญ่เฟืองหลังอยู่ที่ สิบเจ็ด ฟัน
อ่าครับ
อ่าปั่นความเร็วอาจจะอยู่ที่
แรงรอบขา
สามสอง สามห้า อย่างเงี้ยแต่ว่า มันมีความรู้สึกเหมือนว่ารอบขาเรามันมันเยอะ
โอ้ที่ว่ามันเด้งลง
แต่เราต้องคุมกับความเร็วที่เราต้องการ
ครับ
คราวนี้พอเราลดจาก สิบเจ็ด ลงมาหนึ่งใบในเฟืองของพวกประเภท สิบเอ็ด ยี่สิบแปด หรือ สามสิบ เนี่ยมันจะมีรอยต่อระหว่าง สิบเจ็ด หล่นลงมา สิบห้า เลย
อืมไฮฟันหนึ่ง
สิบเจ็ดก็เบาไป สิบห้า ก็เบาไปอีก เนี่ยครับตรงนี้ก็จะมา support ความ smooth ตรงนี้ด้วยคือได้ใบ สิบหก ที่อยู่ในพวกเฟือง racing มาอยู่ในชุดเกียร์ เส้นนี้ด้วย อ่าอ่าที่ไอสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือรอยต่อจาก ความเบาของ สิบเจ็ด พอลดลงมาเป็น สิบหก เนี่ยระยะมันไม่ห่างกันมากเหมือน สิบเจ็ด หล่นมา สิบห้า
อืมครับ
ตรงนี้มันก็จะสร้างมิติแล้วก็ความ smooth ในรอบขาเราได้มากกว่าพร้อมกับก็ยังมีเฟืองใหญ่ที่คอย support ของ ขึ้นเขาหรือว่าสะพานชันๆอย่างเงี้ยตัวเฟือง
ก็รองรับ
ขนาดข้างหลังก็ยังมีรองรับ มันก็เลยเป็นเฟือง racing ผสมกับ all round ที่ ค่อนข้างจัดเซตได้ลงตัวในเซตเฟืองของชุดนี้ สิบเอ็ด สามสิบ ในสเปคเขา
ครับ
สิบเอ็ด สามสิบ ในสเปค สิบสอง speed
อ่าฮะ
ครับในโจทย์ของเฟือง มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคุณออส มาดูเรื่องของน้ำหนักอุปกรณ์ไหมเรายังไม่ได้
อ่าเดี๋ยว
ชั่งตัวน้ำหนักของอุปกรณ์เลย
มาลองชั่งให้ดูว่าเจ้าตัว Retrospec เนี่ยอุปกรณ์ที่เราทำออกมาเนี่ย
ครับ อ่าแต่ละตัวเขาน้ำหนักจะได้
มัน ผมขอเอาตัวนี้ก่อนเลยตีนผี ที่ว่าเป็นไฮไลท์เนาะของตัวนี้ก็ที่ว่าเป็น
ครับ
Carbon นะฮะ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ ร้อยเก้าสิบสามกรัม
ครับ
ไม่ถึงสองขีด
ก็จะได้จากตัว
นี่
ลูกกิ้งด้วย
ลูกกิ้งที่เป็น
ลูกกิ้งแล้วก็ตัวชิ้นงานชิ้นนั้นที่ drop ลงมาเป็นขาว Carbon
ใช่ครับตัวนี้เขาช่วยลดน้ำหนักได้เยอะมากกันแล้วก็ตัว shifter ตัวนี้นะฮะที่ว่าเป็น ตัวนี้ก็สองร้อยยี่สิบเก้ากรัมเท่านั้น ถือว่า
ถ้าถ้าเป็นเกณฑ์ทั่วไปก้านก้านเบรกมันจะเป็นอลูนะคุณน็อตแล้วก็มี
อารู
อุปกรณ์ที่มันเพิ่มเข้ามาอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นตัวปรับเปลี่ยนรถเกียร์อย่างเงี้ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนัก
อ่าครับ ส่วนตัวสับจานนะครับตัวนี้
อาจารย์ก็เป็นโจทย์ทั่วไป ครับ
เก้าสิบห้ากรัมเท่านั้นไม่ถึงขีด
ในรูปแบบของชุดเกียร์เขาในการพัฒนา
แล้วก็ตัวนี้เห็นว่ามีรับประกันด้วย
ครับ ตัวชุดขับถ้าตัวที่ติดตั้งอยู่กับตัวรถทวิตเตอร์ หรือว่าตัวที่เราจะมีจำหน่ายในอนาคตเนี่ยนะครับคุณน็อตมันก็จะมี
อ่าครับผม
warranty ประกันให้หนึ่งปีเต็ม สำหรับอุปกรณ์ตัว shifter ตัวตีนผี กับรายละเอียดพวกนี้
พร้อมกับด้วยที่อาจบางคนสอบถามว่าแล้วอะไรอ่ะจะมีไหมต่อไปเกิดแบบว่าต้องการเปลี่ยน
อือฮึ มีปัญหาหรือว่าไปเกิดอุบัติเหตุมาหักแตกหักล้มอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณน็อตมีครับเรามีอะไหล่
ครับ
spare สถานะตอนนี้เลยก็ยังมีมีพร้อมไว้บริการ
ให้ให้คุณลูกค้าอุ่นใจได้ครับในการ
อ่า ครับลูกค้าอุ่นใจได้
ใช้งาน วันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนเนาะกับตัวนี้
ครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจหรือว่าอยากได้เปลี่ยนข้อมูลนะก็สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้ กับตัว Retrospec ก็ตัวก่อนก็เป็นตัว สิบเอ็ด Speed ก็ถือ
ครับ
ถือว่าใช้งานได้ดี
อ่าฮะก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเยอะเหมือนกัน
ครับอย่างดี ครับผม
ทั้งตัวรถเองตัวชุดขับเองเนาะคุณน็อตยังมีได้ความเชื่อมั่นจากทางแบรนด์ของเราอยู่
ครับ
เดี๋ยวก็จะได้สนุกปั่นกับตัวเฟืองเส้นใหม่ด้วย
น่าลอง ทู in วันตัวนี้
ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม
ส่วนผมเพิ่มเติมไว้ด้วยเผื่อใครได้ได้มี
อ่า
feel ได้ลองใช้แล้วเพราะว่าตัวรถเราเริ่มจะหน่ายไว้แล้ว อ่าใครใช้แล้วเจอปัญหาหรือว่ามี
อ่าอ่าตัวนี้
feel ยังไงใช้สนุกเกียร์ smooth ประมาณไหนอะไรมาแลกเปลี่ยนมาเพิ่มเติมข้อมูลได้เพื่อจะเป็นแนวทางในการ
พูดคุยกัน
นำไปพัฒนาสินค้าต่อของทางเราด้วย ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ